6 เรื่องจริง ประวัติหมอเก่งวาโย หรือเก่งเดอะสตาร์6คุณหมอสุดหล่อ สส.ก้าวไกล เก่งครบเครื่อง เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว นายแพทย์วาโย อัศวรุ่งเรือง ชื่อเล่นเก่ง เกิดเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2530 ปัจจุบันอายุ 33 ปี อดีตนักร้องนักแสดง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล อดีตเคยเป็นรองโฆษกพรรคอนาคตใหม่ หมอเก่งวาโยเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เข้าแข่งขันเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 โดยจบอันดับที่ 8 เรื่องที่ 2 หมอเก่งวาโยกับการศึกษาที่ไม่ธรรมดา หมอเก่งจบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โดมินิก การศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ระดับอุดมศึกษา แพทยศาสตร์บัณฑิต คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล นิติศาสตร์บัณฑิต คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ สำนักเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง นิติศาสตร์มหาบัณฑิต สาขากฎหมายการแพทย์ คณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาบริหารธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูง วิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิก วุฒิบัตรเพื่อการแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเวชกรรม สาขานิติเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เรื่องที่ 3 จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง เมื่อปี 2552 เก่งวาโยได้เข้าประกวดรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 โดยเป็นตัวแทนจากทางภาคกลาง และผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้าย แต่ต้องได้ออกจากการแข่งขันในสัปดาห์แรกจบอันดับที่ 8 ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับกันนภัทร โตโน่ภาคิน เซนปฏิภาณ ฤทธิ์เรืองฤทธิ์ ต่อมาก็มีผลงานการแสดงออกมาหลายเรื่องตั้งแต่ปี 2554 จนถึง 2561 หลังจากนั้นจึงผันตัวเข้าสู่วงการการเมืองร่วมกับพรรคอนาคตใหม่ในปี 2561 เรื่องที่ 4 ผลงานในวงการบันเทิง ปี 2554 บ้านนี้มีรัก ปี 2555 คนเถื่อน ปี 2556 แผนร้ายพ่ายรัก สุดสายป่าน ปี 2557 เล่นางฟ้า สงครามนางงาม ปี 2558 ผู้กองเจ้าเสน่ห์ จุดนัดฝัน ปี 2559 เราเกิดในรัชกาลที่ 9 The Series ปี 2560 รักชั้นใน แต่ปางก่อน เธอคือพรหมลิขิต ปี 2561 กาหลมหอระทึก เรื่องที่ 5 ด้านการเมือง หมอเก่งวาโยเข้าสู่การเมืองครั้งแรกโดยการเข้าร่วมกับพรรคอนาคตใหม่และได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองโฆษกพรรค หลังจากการเลือกตั้งทั่วไปปี 2562 พรรคอนาคตใหม่ได้รับการจัดสรรสสแบบบัญชีรายชื่อจำนวน 50 ที่นั่ง โดยหมอเก่งวาโยได้ดำรงตำแหน่งสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล หลังจากพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปจึงได้ตั้งพรรคก้าวไกลขึ้นมาแทนนั่นเอง เรื่องที่ 6 ด้านความรัก หลังจากที่หมอเก่งวาโยหรือหมอเก่งเดอะสตาร์6 สสพรรคก้าวไกลประกาศข่าวดีว่าได้ขอแต่งงานแฟนสาวเกรซเกวลินหรือเกรซเดอะสตาร์11ที่ได้คบหาดูใจกันมานาน 5 ปีเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ 24 ตุลาคม 2564 หมอเก่งวาโยและเกรซเกวลินก็ได้ควงแขนกันเข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางความยินดีของแขกที่มาร่วมงานเป็นสักขีพยาน ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ